มีการให้ทานรักษาศีลภาวนาอย่าปล่อยอย่าวางอันนี้เท่านั้นนะที่จะฉุดลากเราให้หลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสคือกองทุกข์ทั้งหลายมหันตทุกข์นี้ได้มีแต่เรื่องศีลเรื่องธรรมเท่านั้นนอกนั้นไม่มีมีแต่หลอกให้จมโดยถ่ายเดียวความสุขความเจริญที่จะได้จากกิเลสไม่มี ท่านจึงเรียกว่ามันเป็นฝั่งหนึ่งเป็นของปลอมอยู่ในหัวใจของเรานั่นแหละอารมณ์ของมันปลอมมันจึงลากเราไปสู่ที่ปลอมจมไปกับมันให้ได้อารมณ์ของธรรมในคิดในทางคุณงามความดีทำบุญให้ทานเมตตาสงสารเฉลี่ยเผื่อแผ่ เพื่อนบ้านที่อยู่ด้วยกันเฉลี่ยเผื่อแผ่ไปนี่คือศีลคือทานอยู่ร่วมกันเป็นผาสุกร่มเย็นเอาสร้างมากเท่าไหร่อันนี้จะพาฉุดพาลากเราให้หลุดพ้นจากความทุกข์ไปโดยลำดับจงขอให้พากันตั้งอกตั้งใจทุกคนนะหลวงตานี่บวชมาได้70 ปีนี้แล้วนะ ชีวิตจิตใจของเราปฏิบัติกับศีลกับธรรมแน่นหนามั่นคงมาโดยตลอดชุ่มเย็นมาตั้งแต่วันบวชที่แรก <coughs> ว่าเราได้มีศีลเต็มตัวแล้ว จากนั้นก็ปฏิบัติมานี่แหละคุณค่าของธรรม ทำความเดือดร้อนให้แก่เราที่ไหนไม่ปรากฏ เรื่องคุณค่าของธรรมปฏิบัติตามธรรมมากน้อยตั้งแต่ศีลขึ้นมา อบอุ่นด้วยศีลนั่นอบอุ่นด้วยสมาธิอบอุ่น ด้วยปัญญาทางด้านจิตตภาวนาอบอุ่นเป็นลำดับจนกระทั่งถึงขาดสะบั้นลงไป กิเลสตัวสร้างทุกข์ไม่มีมีตั้งแต่บรมสุขเต็มหัวใจ แล้วจะเอาความสุขมาความทุกข์มาจากไหนเมื่อกิเลสตัวสร้างทุกข์มันสิ้นซากลงไปจากหัวใจแล้วก็มีแต่บรมสุขท่านมานิพพานเที่ยงนิพพานเที่ยงจะไปถามที่ไหนนิพพานเที่ยงหัวใจเราคือนักรู้มันรู้ได้กันทุกคนเมื่อถึงขั้นบริสุทธิ์ไม่มีใครบอกก็รู้เองพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แล้วสันทิฏฐิโกสันทิโกผู้ปฏิบัตินั้นแหละจะเป็นผู้รู้เองเห็นเองไม่ต้องถามใครพระพุทธเจ้าตรัสรู้กี่พระองค์ก็ไม่ถามใคร รู้พระองค์เองเต็มภูมิสาวกทั้งหลายตรัสรู้ธรรมไม่ถามพระพุทธเจ้ารู้เองเห็นเองเต็มภูมิแล้วผุดหลุดพ้นจากทุกข์ไปโดยประการทั้งปวงนั่นแหละนี่ละเรื่องธรรมของพระเจ้าให้พากันหันหน้าเข้าธรรมบ้างสิ นี่ไม่ตั้งแต่เรื่องกิเลสล้อมหน้าล้อมหลังไปที่ไหนมีคนถามมาถือศาสนาอะไรถือพุทธพุทธว่าอย่าพูดมันตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องยังไม่ตกคลอดมาก็แย่งแม่มาพูดแล้วแย่งปากแม่ถือศาสนาอะไรถือพุทธอยู่ในท้องน่ะลูกแต่เวลาปฏิบัติมันไม่มีศาสนาติดตัวเดียวมีตั้งแต่เรื่องกิเลสล้อมหน้าล้อมหลังแล้วสร้างแต่ความทุกข์เผาตัวเองตลอดทั้งปัจจุบันนี้ตายได้จะไปเกิดที่ไหนไม่มีความบุญในหัวใจแล้วทำยังไงก็ต้องจม ถ้ามีบุญแล้วยังไงต้องขึ้นให้จับตรงนี้นะพระพุทธเจ้าคือจอมแห่งความสัตย์ความจริงทั้งหลายกิเลสคือจอมแห่งความจอมปลอมเอายึดไว้ให้ดี กิเลสมีในหัวใจพุทธะคือธรรมก็มีในหัวใจของเรายึดเถอะไม่ยึดธรรมะ